สาวต่างชาติชาวอังกฤษคนนี้เธอมีชื่อว่าเกล เธอเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวรอบโลกมาแล้วหลายประเทศ และในวันนี้เธอได้เลือกเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งเมื่อมาถึงในประเทศไทย เกลเธอก็ได้พบเจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมาย ที่เธอนั้นไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน เธอบอกว่ามันบ้ามากๆ กับการมาเที่ยวไทยในครั้งนี้ โดยเกลนะครับเธอได้เจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง เมื่อมาเที่ยวในประเทศไทย และเธอจะพูดถึงประเทศไทยว่ายังไงบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาสาวชาวอังกฤษคนนี้ เธอก็ได้นอนอยู่ในที่พัก เธอบอกว่าในวันนี้เป็นวันแรกในกรุงเทพ เธอเนี่ยตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ไปผจญภัยข้างนอก เธอไม่รู้มาก่อนว่ากรุงเทพมีอะไรบ้าง แต่มันต้องสนุกมากแน่ๆ เกลเธอบอกว่าที่โรงแรมแห่งนี้มีอาหารเช้าให้เธอด้วย ซึ่งก็เป็นไข่วางบนขนมปัง และก็มีไส้กรอก มันเหมือนกับขนมปังปิ้ง ที่โรงแรมนั้นจัดให้เธอมา2ชุด เป็นของเธอและของแฟนหนุ่ม หลังจากที่ได้กินอาหารเช้าแล้ว แฟนหนุ่มของเธอก็บอกว่ารสชาติเนี่ยมันไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่ ถือว่าเป็นมื้อเช้าที่ดี จากนั้นแฟนหนุ่มของเธอก็ได้เดินออกมาที่ระเบียง และก็รีวิวห้องพัก เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็ก และมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ตึกฝั่งตรงข้าม จากนั้นเขาก็บอกว่าในวันนี้พวกเขาจะออกไปข้างนอก เพื่อไปซื้อสินค้าและก็เดินดูบรรยากาศรอบๆเมืองกรุงเทพ จากนั้นเกลนะครับเธอก็ได้บอกว่าในวันนี้เป็นวันแรกในกรุงเทพ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เธอเนี่ยได้มาประเทศไทยด้วย ในวันนี้เธอจะออกไปดูข้างนอกว่ากรุงเทพจะทำให้เธอประทับใจมากแค่ไหน จากนั้นเธอและแฟนหนุ่มก็ได้ออกไปข้างนอก เมื่อออกมาจากที่พัก เกลเธอก็บอกว่าแดดที่นี่เนี่ยร้อนมากๆ แต่มันก็อบอุ่นดี อบอุ่นมากๆ หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินไปเรื่อยๆ ไปเจอกับร้านขายของข้างทางมากมาย เธอบอกว่าคนที่นี่เนี่ยเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมาก เดินไปไหนมาไหนพ่อค้าแม่ค้าก็ยิ้มให้ และก็ทักทายเธออยู่ตลอดเวลา จากนั้นเธอและแฟนหนุ่มก็ได้เดินไปเรื่อยๆ เพื่อชมเมืองกรุงเทพและก็บรรยากาศโดยรอบ เธอบอกว่าที่กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่สวยงาม แต่มีรถสัญจรไปมาค่อนข้างที่จะเยอะ เป็นเมืองที่เสียงดัง และก็วุ่นวายมาก แต่นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองที่เจริญแล้ว และเธอก็ได้เดินมาจนถึงเซ็นทรัลเวิลด์ เกลเธอบอกว่าเธอเนี่ยเคยหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ซึ่งเซ็นทรัลเวิลด์ที่นี่เป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก เซ็นทรัลเวิลด์ที่นี่เนี่ยใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และก็เป็นอันดับที่ 3 ของโลก มันบ้ามากๆ เธอตื่นเต้นที่ได้มาที่นี่ และไม่รู้ว่าข้างในนั้นจะมีอะไรบ้าง และเมื่อเดินเข้าไปในเซ็นทรัลเวิลด์ เธอและแฟนหนุ่มบอกว่าห้างสรรพสินค้าที่นี่มันดูใหญ่โตมากๆ แต่ในตอนนี้พวกเธอนั้นต้องเดินหาร้านโทรศัพท์ เพราะอยากจะได้ซิมการ์ด จากนั้นเธอและแฟนหนุ่มก็ได้เดินมาเจอกับแผนที่ในห้างสรรพสินค้า เธอบอกว่าที่นี่เนี่ยเจ๋งดี มีแผนที่ให้นักท่องเที่ยวด้วย มันช่วยเธอได้มาก ทำให้เธอนั้นหาร้านโทรศัพท์ได้ง่ายๆ จากนั้นเกลเธอก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วบอกว่าห้างสรรพสินค้าที่นี่มีทั้งหมด 8 ชั้น เซ็นทรัลเวิลด์ที่นี่ออกแบบมาได้สวยงามมากๆ มันเป็นห้างที่สมบูรณ์แบบเท่าที่พวกเธอนั้นเคยเจอมาเลย ซึ่งเกลเธอก็บอกว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นห้างสรรพสินค้าแล้ว ชั้นบนยังมีร้านอาหารด้วย และเธอก็จะไปลองกินอาหารบนนั้น ข้างบนมีศูนย์อาหารขนาดใหญ่ที่น่าจะอร่อย จากนั้นเธอก็ได้เดินขึ้นมาจนถึงศูนย์อาหารชั้นบน แฟนหนุ่มของเกลนะครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีร้านอาหารเต็มไปหมด มันอบอวลไปด้วยกลิ่นของอาหาร ในตอนนี้เธอและแฟนหนุ่มก็กำลังอยู่ในร้านอาหารที่ติดอันดับต้นๆของเมืองไทย ในห้างแห่งนี้ ซึ่งแฟนหนุ่มของเธอได้บอกว่า ในตอนนี้เนี่ยเขาได้สั่งอาหารไปแล้ว รอดูว่าอาหารจะน่ากินขนาดไหน โดยเกลเธอก็ได้บอกว่าพวกเธอนั้นแพ้ถั่วลิสง ซึ่งอาหารไทยส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยถั่วลิสง อย่างเช่นผัดไทย เพราะว่าพวกเขานั้นจะโรยหน้าด้วยถั่วลิสงให้ในอาหาร เธอไม่สามารถที่จะกินได้ และมันก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็คืออุปสรรคด้านภาษา ที่ทำให้เธอสื่อสารกับพนักงานไม่รู้เรื่อง เธอไม่รู้ว่าจะบอกพนักงานยังไงดีว่าไม่ให้ใส่ถั่วลิสงลงในอาหารให้กับพวกเธอ ฉะนั้นแล้วเธอจึงบอกว่าในวันนี้เธอจะยังไม่กินอาหารไทย และกินอาหารตะวันตกไปก่อน ซึ่งแฟนหนุ่มของเธอก็ได้บอกว่าเราอาจจะสามารถอธิบายให้กับพนักงานเข้าใจได้ อาจจะต้องบอกกับพวกเขาว่าเราแพ้อะไรบ้าง แต่เกลเธอก็บอกว่าพวกเธอนั้นจะอยู่ที่นี่เป็นเวลา2 เดือน ดังนั้นค่อยกินอาหารไทยวันไหนก็ได้ จากนั้นพวกเธอก็ได้ตกลงกันว่าจะยังไม่กินอาหารไทย ซึ่งในระหว่างนั้นนะครับเกลเธอก็บอกว่าหลังจากที่เธอนั้นได้มาอยู่ในประเทศไทย1วัน เธอเพลิดเพลินกับวันแรกของเธอมากๆ กรุงเทพสนุกดี มีอะไรให้เห็นมากมาย มีสิ่งที่เธอเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อน กรุงเทพมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนและวุ่นวายมาก จากนั้นพวกเธอสองคนก็ได้กินอาหารจนเสร็จ และพวกเธอก็ได้กลับโรงแรม ซึ่งในระหว่างที่กำลังเดินกลับโรงแรม เธอบอกว่าที่นี่เนี่ยมีห้างสรรพสินค้ามากมาย แต่ห้างที่นี่มันไม่ได้หรูหรา เหมือนกับเซ็นทรัลเวิลด์ที่พวกเธอนั้นเพิ่งจะผ่านมา แต่ถึงอย่างนั้นห้างที่นี่ก็ยังใหญ่อยู่ดี หากมองไปก็จะเห็นกระจกมากมาย แฟนหนุ่มของเกลเขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบห้างสรรพสินค้าแห่งนี้มากๆ เพราะมันมีกระจกมากมาย มันเป็นการออกแบบที่สวยงาม หลังจากนั้นเธอและแฟนหนุ่มก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงกับสะพานแห่งหนึ่งที่เป็นวงกลม และมองลงไปข้างล่าง จะมีรถสัญจรไปมา แฟนหนุ่มของเกลนะครับเขาบอกว่าไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนมาก่อน ที่ประเทศไทยเนี่ยออกแบบทางเดินให้คนเดินเท้าได้ดีมากๆ ในตอนนี้เขากำลังยืนอยู่บนสะพานที่มีรถสัญจรไปมามากมายข้างล่างนี้ มันน่าทึ่งมากๆ ไม่คิดว่ากรุงเทพจะมีแบบนี้ด้วย แล้วหากมองขึ้นไปด้านบนก็จะเห็นรถไฟฟ้า ส่วนตึกข้างหลังนั่นก็คือสยามพารากอน หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้ลองไปนั่งเรือ เธอบอกว่าเรือที่นี่มันคือแท็กซี่น้ำ พวกเขาเนี่ยรับส่งคนไปยังปลายทาง และเธอเองก็ได้ใช้บริการเรือนี้ เมื่อถึงที่หมายแล้วแฟนหนุ่มของเธอก็บอกว่า เรือในแม่น้ำเนี่ยเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆ คนขับเรือก็เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว แถมการใช้บริการเรือในการเดินทางก็รวดเร็วด้วย และมีราคาที่ไม่แพง แค่ 15 บาทเท่านั้นสำหรับ 2 คน ซึ่งมันบ้ามากๆ เกลเธอบอกว่าหากพวกเธอเนี่ยนั่งแท็กซี่ ต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกถึง 40 นาที กว่าจะมาถึงที่นี่ เพราะที่กรุงเทพเนี่ยรถติดมาก มีรถมากมายสัญจรไปมาบนท้องถนนทำให้การเดินทางโดยแท็กซี่ไม่ค่อยจะสะดวกเหมือนกับการนั่งเรือ จากนั้นเกลเธอก็บอกว่าที่กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาและคลึกครื้น เธอและแฟนหนุ่มได้ถ่ายรูปกับเมืองนี้ มันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากๆ และในตอนนี้เธอก็ได้มาถึงที่พักใหม่ เมื่อถึงที่พักใหม่แล้ว เธอและแฟนหนุ่มก็ได้เก็บข้าวของเอาไว้ และออกไปข้างนอก แฟนหนุ่มของเกลเขาบอกว่าที่กรุงเทพเนี่ยมีที่พักมากมายอยู่ข้างถนน ที่นี่เนี่ยหาที่พักได้ง่ายมากๆ แถมยังมีอาหารมากมายข้างทางที่เป็นเหมือนตลาด นอกจากนี้ก็ยังมีแมคโดนัลล์ด้วย ที่นี่ perfect มากๆ แฟนหนุ่มของเธอบอกว่าเขาเนี่ยชอบที่นี่มากๆ กรุงเทพเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เขานั้นเคยเจอมาเลย และพวกเธอก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ เธอบอกว่าที่นี่เนี่ยมีร้านนวดมากมาย และพวกเขาก็เรียกให้เธอเข้าไปนวด แต่พวกเธอก็ปฏิเสธ บอกว่ายังไม่อยากจะนวดในตอนนี้ หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เดินเที่ยวชมเมืองกรุงเทพไปเรื่อยๆ จนได้มายืนอยู่ที่ริมน้ำเจ้าพระยา แล้วแฟนหนุ่มของเธอนะครับก็บอกว่าเขารู้สึกประทับใจกับกรุงเทพมากๆ พวกเธอเนี่ยได้มาเจอวัฒนธรรมใหม่ๆ มันเป็นวัฒนธรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจ เพราะพวกเธอนั้นไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน มีความหลากหลายในเมืองนี้มันเจ๋งมากๆ กับสิ่งที่พวกเธอได้เจอในวันนี้ เห็นได้ชัดจากห้างสรรพสินค้า ที่พวกเธอเนี่ยเพิ่งจะไปมาในวันนี้ ที่นั่นมีทั้งอาหารและสินค้ามากมาย นอกจากนี้ที่ข้างนอกก็ยังมีอาหารขายเต็มไปหมด ที่นี่หากินง่ายมาก หากหิวเมื่อไหร่ก็สามารถแวะกินอาหารข้างทางได้เลย ที่นี่มีอาหารมากมายจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ อาหาร เครื่องดื่ม และบะหมี่ นอกจากนี้เกลเธอก็ยังได้พูดถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ เธอบอกว่าหลังจากที่ได้มาอยู่ในกรุงเทพ1วัน เธอรู้สึกปลอดภัยมากๆ มีคนมากมายรอบตัวที่นี่ แต่เธอก็ไม่รู้สึกกังวลถึงความอันตรายเลย ไม่ว่าจะเดินไปไหนมาไหน คนไทยก็จะยิ้มให้ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็น่ารักมากๆ ทุกคนที่นี่เป็นมิตรจริงๆ โดยรวมแล้วเธอและแฟนหนุ่มประทับใจที่นี่มากๆ เธอบอกว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองที่ดีที่สุด เท่าที่พวกเธอนั้นเคยเที่ยวมาเลย หลังจากนั้นเกลเธอก็ได้บอกว่านักท่องเที่ยวมากมายที่มาในประเทศไทย พวกเขาจะอยู่ที่นี่อยู่ที่กรุงเทพแค่ 2-3 วันเท่านั้น แล้วเขาก็จะขึ้นเหนือไปเที่ยวเชียงใหม่ บางคนก็ลงใต้ไปเที่ยวภูเก็ต ซึ่งเธอและแฟนหนุ่มก็อยากจะไปเที่ยวที่อื่นๆในประเทศไทยด้วย หากมีโอกาสพวกเธอก็จะไปเที่ยวในจังหวัดอื่นๆของไทย จากนั้นเธอและแฟนหนุ่มก็ได้ไปเดินที่ตลาดกลางคืน แฟนหนุ่มของเธอบอกว่าเขาได้ยินว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมีอาหารแปลกๆให้กิน ซึ่งมันก็คือแมงป่อง เขาบอกว่าอาจจะลองกินในวันนี้ หากหน้าตาของมันเนี่ยดูน่ากิน และพวกเธอก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆในตลาด และไม่เจอกับแมงป่อง พวกเธอก็เลยตัดสินใจที่จะกลับที่พัก เมื่อถึงที่พักแล้ว เธอและแฟนหนุ่มก็บอกว่า ในระหว่างทางเดินกลับ พวกเธอเนี่ยได้เดินผ่านถนนข้าวสาร เจอร้านอาหารมากมาย แต่สุดท้ายแล้วพวกเธอสองคนก็ตัดสินใจที่จะแวะซื้ออาหารในเซเว่น เพราะเธอนั้นได้ยินมาว่าขนมปังปิ้งในเซเว่นได้รับความนิยมอย่างมากในบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย จึงอยากจะลองชิมขนมปังปิ้ง ทำให้พวกเธอสองคนไม่ได้ซื้ออาหารจากถนนข้าวสารเลย จากนั้นเกลเธอก็ได้พูดท้ายคลิปนะครับว่า ในวันนี้เธอรู้สึกดีมากๆ ที่ได้มาเที่ยวในกรุงเทพ มันทำให้เธอนั้นได้เห็นสิ่งใหม่ๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้คน อาหารข้างทาง และห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ต่างเป็นสิ่งใหม่ๆที่เธอนั้นไม่เคยสัมผัส และได้มาสัมผัสที่นี่ เธอรู้สึกดีเป็นอย่างมาก และรู้สึกคุ้มค่าที่ได้มาเที่ยวในกรุงเทพวันนี้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของสาวต่างชาติชาวอังกฤษที่ผมเนี่ยได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยอีกนั้น ต้องติดตามและรอรับชมกันต่อไป เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ